บุรพารัสมิงพระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอาคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรัสมิพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะ นังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุมรดีรัสมิงพระพุทธคุณังมรดีรัสมิงพระธรรมเมตังมรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรัส มิพระพุทธคุณังปัจฉิมรัสมิพระธรรมเมตังปัจฉิมรัสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายัพรัสมิพระพุทธคุณังพายัพรัสมิพระธรรมเมตังพายัพรัสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรัสมิพระพุทธคุณังอุดรรัสมิพระธรรมเมตังอุดรรัสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอีสานรัสมิพระพุทธคุณังอีสานรัสมิพระธรรมเมตังอีสานรัสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัทวีรัสมิพระพุทธคุณังปัทวีรัสมิพระธรรมเมตังปัทวีรัสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัย เยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอาโปรสมิพระพุทธคุณังอาโปรสมิพระธัมเมตังอาโปรสมิพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุเตโชรสมิงพระพุทธคุณังเตโชรสมิงพระธรรมเมตังเตโชรสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอาโยรสมิงพระพุทธคุณังวายโยรสมิงพระธัมเมตังวายโยรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาสสมิพระพุทธคุณังอากาสสมิพระธรรมเมตังอากาสสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุวิญญาณสมิพระพุทธคุณังวิญญาณสมิพระธรรมเมตังวิญญาณสมิพระสังฆานังทุกขโร คภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุสังขารสมิพระพุทธคุณังสังขารสมิพระธรรมเมตังสังขารสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุสัญญา รสมิพระพุทธคุณังสัญญา รสมิพระธรรมเมตังสัญญา รสมิ พระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุเวทนา รสมิพระพุทธคุณังเวทนา รสมิ พระธรรมเมตังเวทนา รสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ลาคันตุสุรักขันตุรูปัสสมิพระพุทธคุณังรูปัสสมิพระธรรมเมตังรูปัสสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ลาคันตุสุรักขันตุสัทธัสสมิพระพุทธคุณังสัท สมิงพระธรรมเมตังสัทธัสสมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุคันธัสสมิงพระพุทธคุณังคันธัสสมิงพระธรรมเมตังคันธัสสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุโพธาภัสมิพระพุทธคุณังโพธาภัสมิพระธรรมเมตังโพธาภัสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุธัมมัสสมิพระพุทธคุณังธัมมัสสมิพระธรรมเมตังธัมมัสสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุกามัสสมิพระพุทธคุณังกามัสสมิพระธรรมเมตังกามัสสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุจิตตาสมิพระพุทธคุณังจิตตาส มิพระธัมเมตังเจตาสมิพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุกายสมิงพระพุทธคุณังมานาสมิงพระธรรมเมตังมานาสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุกายสมิงพระพุทธคุณังกายสมิงพระธรรมเมตังกายสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุชิวหารสมิงพระพุทธคุณังชิวหารสมิงพระธรรมเมตังชิวหารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุคานาสมิงพระพุทธคุณังคานาสมิงพระธรรมเมตังคานาสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์ สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ โสตัสมิงพระพุทธคุณังโสตัสมิงพระธรรมเมตังโสตัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค
สัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุจักขุสมิงพระพุทธคุณังจักขุสมิงพระธรรมเมตังจักขุสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
สัพพเคราะห์
เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ พ่อแผ่เมตตา อาหังสุขิโตโหมิ
อาสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจา
จง้เป็นผู้ถึงความสุข
จงเป็นผู้ถึงความสุข
นิทุโขโหมิ
นิทุโขโหมิ
จงเป็นผู้ไร้ทุกข์
จงเป็นผู้ไร้ทุกข์
อเวโรโหมิ
อเวโรโหมิ
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
อัพยาปัชโชโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
อานิโคโหมิ
อานิโกโหมิ
จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจ
จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตตานังปริหรามิ
สุขีอัตตานังปริหารามิ
จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด
จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด
สัพพทุกขาปมุญจามิ
สัพพทุกขาปมุญจามิ
จงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง
จงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง
ลัทธา
ลา
สัมปติโตมาวิคัจฉามิ
สัมปติโตมาวิคัจฉามิ
จงอย่าได้พราก
จงอย่าได้พราก
จากสมบัติ
จากสมบัติ
ที่ตนได้แล้ว
ที่ตนได้ แล้ว
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิดเป็นชลาภุชา
ที่เกิดเป็นชราภุชา
ที่เกิดเป็นอัณฑชา
ที่เกิดเป็นอัณฑชา
ที่เกิดเป็นสังเสทชา
ที่เกิดเป็นสังเสทชา
ที่เกิดเป็นโอปปาติกา
ที่เกิดเป็นโอปปาติกา
จงมารับกุศลผลบุญ
จงมารับกุศลผลบุญ
ให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เทิน
ให้ทุกตัวทุกตัวสัตว์เทิน
อิทังเม
อิทังเม
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ญาตโย
ญาตโย
อิทังเม
อิทังเม
มาตาปิตุนังโหตุ
มาตาปิตุนังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
มาตาปิตโร
มาตาปิตโร
อิทังเม
อิทังเม
ครูปัชฌายาจริยานังโหตุ
อุปัชฌาจริยานังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ครูปัชฌายาจริยา
ครูปัชฌายาจริยา
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงพ่อแม่
พ่อแม่
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์
ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์
ทั้งลูกหลาน
ทั้งลูกหลาน
เหลนหลน ญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมปฏิบัติธรรมกันมาทั้งหลาย
ทำกันมาทั้งหลาย
คนเคยร่วมการงานกันทั้งหลาย
ร่วมการงานกันทั้งหลาย
ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
เจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
พรหมันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
สุขีทีฆายุกาภวาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ
เขียนโมเฮิร์ ยายเตยเนาะสนิท
มันได้เป็นอำเภอได้เป็นวัดได้เลย
คือเราจะให้อาจารย์
สอง สองตั้ง อาจารย์ฉันไม่จาน การจะตั้งใจ
ว่า
จะได้ขึ้น
นับเดี๋ยวนี้ จะได้
อาตมาภาพจะได้รับ ถวายปัจจัย ตั้งอย่างเหล่านี้
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
มันมืดมันมืดไหนมองไม่เห็นหรอก
และนี้อาตมาภาพจะได้รับ ประทานวิสัชนา ศาสนาพระ สัทธรรมเทศนาใน
จะได้รับประทานวิสัชนาพระสัทธรรมเทศนา
เทศสันดร
พระสัทธรรม
กันที่แปด
นี้จะมาอ่าน
กันที่แปดปุ๊บเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
มันจะคล้ายๆคำราชาศัพท์
เรามองไม่เห็นเลยเราผลักเข้าไปเลย
บาลีมันจะอ่านเหมือนกันแหละคำราชาศัพท์แต่ว่าพระด้วยข้างหลัง ตัวหลังอ่านเป็นตัว
ได้อ่านไหม
พระราชทานของคำคำราชาศัพท์มันจะอ่านเป็นตัวสระตัวหลังเลย มันจะคล้ายกันบาลี
มันมีอะไรมายืนได้ตลอดเวลามันผ่านไปหมดเลย
ตอนเช้าไม่มี
ทำได้อะไรก็ทำไปเรื่อยไง
ไม่มีใครอยู่เวลา
ไม่มีเวลาเรา
คนมองให้เสร็จจากนู่นเลย
ถ้า
เสร็จก็ไปนู่นเลย
ท้องไส้ ท้องไส้ปั่นป่วน
เพราะฉะนั้นคนควรชำระศีลให้